สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำกับน้องนิชานะคะ จะพามาดูต้นผักติ้วฝรั่งนะคะ หรือว่า sauerampfer นะคะ ภาษาเยอรมันนะ คือน้ำจะเอาใบเนี่ยนะคะ ไปต้มไก่หรือว่าต้มอะไรที่แบบเราใช้ใบมะขามอะค่ะ น้ำก็ใช้ตัวนี้แหละอร่อยดีนะคะ แล้วก็กินสดก็ได้นะคะ วันนี้ไปดูกันเลย อุ้ย เอาใกล้ๆน้องนิชานี่นะคะ นี่ ไหนลูกดูสิดูสิ เฮียอะไรมา เอานี้มาขุดเหรอคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็น sauerampfer มันจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ใบจะเหมือน จะบอกว่ามันเหมือนอะไรล่ะ มันเป็นอย่างเงี้ย เรียวๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่ นี่ เดี๋ยว เนี่ย ใบอย่างนี้นะคะ ดูชัดๆนะ นี่ อันเนี้ยอร่อยอะค่ะ ช่วงนี้มันกำลังขึ้นนะ มันกำลังแตก อ่อนๆเลย เนี่ยค่ะ มันจะขึ้นเป็นแบบเนี้ย นี่ นะคะ ลำต้นมันอยู่ใต้ดินอย่างเงี้ยค่ะ sauerampfer นะคะ เวลาเก็บก็ดูดีๆหน่อยนะคะ แบบ ขี้หมาเนาะ น้ำชิมดูแล้ว อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ อ๋อแม่ให้อุ้ม อ๋อ อุ้มไปไหนคะ เดี๋ยวแม่พาไปดู sauerampfer อีกนะ อย่าอัมฟา มีทั่วไปเลยค่ะ นี่ นี่ นี่ก็ใช่นะคะ นี่ นี่ บางต้นมันก็เป็นแบบเหมือนก้านแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มันก็ลามไปทั่ว เนี่ย ลามไปทั่วเลย นี่ นี่นะคะ ลามไปทั่วอย่างนี้แหละเนี่ย ดูต้นนี้ชัดเลยนะคะ มันกำลัง ออกดีช่วงนี้ นะ อันนี้นะไอ sauerampfer เนี่ยนะคะ น้ำไม่ค่อยเก็บไปใส่ ตู้เย็นหรอก เพราะว่ามันไม่สวยอะ ถ้าเกิดเราฟรีซมัน หาเก็บเอาช่วงที่มันอะไรล่ะ ช่วงหน้าหนาวอะค่ะ เก็บเอาได้ตลอดแหละ เอารากมันก็ได้นะคะ นี่ นะ นี่ อร่อยค่ะ หวาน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 เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ผิด พูดผิด เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใบแก่หน่อยมันอาจจะเปรี้ยวมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ นี่แต่ว่ามันเป็นลักษณะนี้แหละ ก็ดู ใครจะต้มไก่ต้มปลานะคะ ใช้ sauerampfer นี่แหละ sauerampfer มันมีแบบนี้ มันมีสีแบบนี้นะคะ นี่แดงแดงขาวขาวโอ้ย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 เอาไม้เส้นลูก โอ้ยขนนี่ เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวจ้า <laughs> เล่นอะไรคะ ดูไอเอาอีกไหม เอาไอเอาอีกไหมคะจ้า นี่ค่ะ หมู่บ้านเป็นนี่ปราสาทอยู่ข้างหลังอยู่ในหมู่บ้านนะคะ อยากครับโอ้มามา